ดูสภาพนี่ความหล่มไม่ต้องพูดถึงครับ <laughs> โอ้ แม่เจ้าโว้ย วันนี้ก็มาอยู่กับช่างหนูครับมากับเวอร์ชั่นติดขัด ติดคาด ความโหลมครับไม่ต้องพูดถึงกับล้อทานตะวันครับ วันนี้มาเวอร์ชั่นแบบ ติดคาดมานะทุกคน เนี่ยตรงนี้เขาบอกว่ารถลงไม่ได้สี่ปีแล้วครับ ล้อยางก็ลงไม่ได้ ช่างหนูต้องยอมครับจอดแล้วครับห้าแปดช่างหนู อู้ อู้หอยแย่ ไปแล้วถอยแล้วครับ เออนี่ก็ไม่โลมด้วยนี่ อืออือ ตัวนี้เป็นล้อทานตะวันจากอู่สมคิดนะครับผม นี่ วันนี้ไม่ได้ติดโรตารี่ ว้า ช่างหนู ไม่ต้องกลัวครับถ้าติดจะไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะมีห้าแปดดึงครับ เอาห้าแปดมาลุยดิ เฮ้ยเนาะ อ่า
เออใช่เรายังไม่เคยเจอไง
ถอยหลังรูปเลยเอ้ยถอยหลังเกาะเอาเลยอ่ะ ดูแค่ป่าตรงนี้ก็รู้ครับผมว่าตรงนี้เขาไม่เคยปลูกข้าวเลยนะ เอา เอา เอาถอยหลังหนี ถอยหลังหนี โอ้ถึงพักเท้าแล้ว
ติดไม้อ่ะ ไม้อ่ะ
ฮึบฮึบช่างดู อู้ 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 เอา ไปได้ไหมเอารอดไหมเอา อู้ เออ เอา
นี่ขนาดคาดนะเนี่ย
ขนาดคาดเลยเนี่ย โอ้โหโอ้ยเจ้าของรถบอกว่าเอาไม่อยู่หรอกโอ้โห เอา ใครนี้จิ๊บจิ๊บ ฝนก็ตกครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ถอยหลังตั้งลำใหม่ช่างหนู อือ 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 อืออือ อือ ว้าว
ใครกล้าลุย
โอ้ให้ฉันละให้ไล่ละห้าร้อยฉันก็ไม่มาได้งี้ นู่นไปเก้า โอ้ ยกล้อยาวๆแปลงเนี้ยโหลมกว่าแปลงที่เรามาถ่ายนะท่านผู้ชม อือ อือ โอ้ ห้าแปดต้องยอมครับผมจอดรอครับ ลุยไม่ได้ครับโหลมจัดครับ วันนี้ไม่ได้ใส่โรตารี่ครับ สมคิดบอกว่าอย่ามาลองทุกคนอยากเห็นนะครับติดคาดจะย่ำได้ไหม อู้ช่างหนูไปแล้ว อู้ฝนตกแล้วครับท่านผู้ชม อาศัยรอทานตะวันลุยครับ ล้อยางหมดสิทธิ์ครับโซนนั้น ไปแล้ว ต้องค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆครับอาศัยล้อย่ำอ่าให้ ขี้ยา ลงด้วยนะ บอกเลยว่าปีนี้อะไรที่หนักหน่วงมากครับปีนี้บอกเลยมีแต่นาโหลมครับพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าจะเป็นแปลงไหนครับ โหลมหมดครับปีนี้ ล้อทานตะวัน บักรถเกี่ยวเด้อตรงนั้น อะไรอ่ะ อะไรช่างหนู ก็สำหรับยันมานะครับต้องระวังเลยครับเฟืองครับแล้วก็เพลานะครับผมเป็นอะไรที่เปราะมากนะครับ ถ้าไม่รู้จังหวะนี้บอกเลยเพลาขาดทุกคันครับ ว้าว หนักจริงนะแปลงเนี่ย โอ้โหฝนตกหนักละ อย่าไปยอมช่างหนู อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ